สวัสดีครับพี่น้อง เชฟหุ่นหมีรายงานตัวครับ มื้อนี้ผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้องครับ แน่นอนนะครับ ปลาดุกหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ทำความสะอาดอย่างดี พริกแกง กระเทียมนะครับ โขลกกระเทียมเพิ่มไปเนาะนะครับ มีง่ายๆ ฮะนะครับ ข่า ขิง พริกแดงซอย ใบมะกรูดครับพี่น้อง ใบมะกรูด แล้วก็นี่แหละ ขาดบ่ได้คือใบกะเพราครับ มาเลยพี่น้องครับ นะฮะ ถึงขั้นตอนแล้วก็กระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่พริกแกงนะครับ กระเทียมลงไปคั่วให้หอมพี่น้อง คั่วให้หอม แล้วก็ตามด้วยปลาดุกครับ เอาปลาดุกลงไปผัด ผัดพอเนื้อตึงๆ นะครับ ผัดพอเนื้อปลาดุกตึงเนี่ย เฮาก็สิเติมน้ำจักหน่อยนะครับ นะครับ นี่ครับพี่น้อง ผัดพอปลาดุกมันเริ่มหนังมันตึงนะครับ ให้มันเข้ากับพริกแกงจักหน่อย แล้วเฮาก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำปุ๊บ ก็สิตามด้วยผักนะครับ นี่ข่า ข่าลงไป ใส่ขิงซอยลงไปนะครับ ใส่ขิงซอยลงไป ใส่พริกตามไปเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง บาดนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะนะครับ เฮาก็สิปิดฝาไว้บาดให้เนื้อปลาดุกมันสุกเด้ แต่ว่าก่อนที่ปิดฝา ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลนะครับ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ผงเนี่ยนะฮะ ใส่ผงนัวแล้วก็ใส่รสดีนะครับ ตามลงไปจักหน่อย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซอสหอยพี่น้องครับ ผมใส่อย่างละช้อนแกงเนาะนะครับ แต่ว่าชูรสนี่ใส่ครึ่งช้อนนะครับ นี่แหละพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เฮาก็สิให้น้ำเดือดแล้วก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ครับ หมั่นเช็คน้ำจักหน่อยนะครับ หมั่นเช็คน้ำแล้วก็หมั่นเช็คว่า เอ๊ะ ปลาดุกนี่มันเปื่อยหรือยังนะครับ ถ้าบ่ทันเปื่อย เฮาก็ค้างต้มไปเรื่อยๆนะครับ ต้มไปปิดฝาไว้จนกว่ามันจะเปื่อยพี่น้องครับ เฮ็ดง่ายๆฮะ เมนูผัดเผ็ดปลาดุก เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่าแซ่บหลายนะครับ อยู่บ้านนี่ โอ้ นะครับ มักหลายนะฮะ โดยเฉพาะผมนี่ ผมซื้อกินประจำนะฮะ ผัดเผ็ดปลาดุก ผู้อื่นเฮ็ดก็บ่ส่ำเจ้าของเฮ็ดนะครับ เจ้าของเฮ็ดนี่แซ่บแซ่บ <laughs> โอ้ย นะครับ ไทบ้านเพิ่นก็ว่าแซ่บหั่นล่ะ ไทแขกสิว่าจั่งใดก็ซ่างว่าซั่น <laughs> คันเนื้อบ่ทันเปื่อยก็ปิดฝาไว้ซะก่อนนะครับ ค้างไปอีกสักพักเนาะนะครับ แล้วก็มาเปิดเบิ่งบัดนี้ เนื้อมันเปื่อยแล้วไปนะครับ เอาทัพพีจิกเนื้อเบิ่งนะครับ ว่าเนื้อมันเปื่อยแล้วไป คันน้ำมันข้น เฮาก็เติมน้ำจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันสิไหม้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนะครับ คันเปื่อย คันเริ่มได้ที่แล้ว ก็ใกล้สิสิ้นสุดนะครับ กระบวนการสำหรับผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ขั้นตอนทำก็บ่ยุ่งยากปานใดนะครับ ผมอาจสิใส่เครื่องปรุงบ่ครบปานใดเด้อ ก็ใส่เท่าที่มีนะฮะ นะครับ นะครับ แสดงว่าบ่ทันเปื่อยปานใด บ่ทันเปื่อย เฮาก็ปิดฝาไว้อีกจักรอบนะครับ ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง เอาจนเปื่อยนั่นแหละนะครับ นี่ รอบนี้เบิ่งสีสันได้แล้ว น้ำก็กำลังพอดีนะครับ จากการตักเบิ่งเปื่อยแล้วพี่น้องครับ เริ่มเปื่อยแล้ว เปื่อยปุ๊บ เฮาก็สิใส่ผักบาดนี้นี่นะครับ ใส่ใบมะกรูดเนาะ ที่เฮาซอยไว้นะฮะ ซอยบ่งามปานใดต้องขออภัยด้วยครับ พ่อครัวบ้านๆ เฮ็ดบ้านๆนะครับ บ่ต้องเอางามปานใด เอาเป็นว่าแซ่บเป็นพอ ใส่ใบกะเพราลงไปหอมๆนะฮะ นะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป แล้วก็คนจักหน่อย คนให้ใบกะเพรามันพอสลดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ใบกะเพราพอสลดนี่ก็ เอาเป็นว่าถึงเวลาที่ต้องซิมรสชาติเบิ่งแล้วว่า เอ๊ะ รสชาติเป็นจั่งใด แซ่บบ่น้อ เฮ็ดเองก็สิแซ่บเองอะตั๊วว่าซั่น แม่นอีหลีครับ เฮ็ดเองแซ่บเอง มักแนวใดก็ใส่แนวนั้น ไปซื้อเพิ่นนี่บ่ได้ดังใจเลย แซ่บขนาดพี่น้องครับ ซิมเบิ่งแล้ว ยกนิ้วให้ครับ มา มาพี่น้องมา มื้อนี้บาดนะ ผัดไอ้เผ็ดปลาดุกนะฮะ ผัดเผ็ดแล้วก็ชวนพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันครับ นะฮะ ผัดเองกินเอง เขาเอิ้นว่านักเลงพอว่าซั่นนะครับ ซิมเบิ่งแซ่บบ่ ปลาดุกตอนใหญ่ๆ ปลาดุกสองตัวพี่น้องครับ กะว่าสิได้ห่อไปเฮ็ดงานนำ ซิมก่อน เป็นไดฝีมือ เต็ม 10 แซ่บถูกใจ ขอให้พี่น้องพ่อครัวหุ่นหมีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพี่น้องครับ นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิกินอิหยังให้พี่น้องได้ติดตาม หรือเฮ็ดกับข้าวเมนูใดก็ติดตามก็ได้ฮะ สุดยอดครับ ไปแล้วพี่น้อง